วันนี้นะคะดาจะพามาดูการทำนาอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยวิธีการหยอดข้าวค่ะสำหรับการหยอดข้าวก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเครื่องหยอดข้าวแบบนี้ค่ะ และพื้นที่ในการเตรียมหยอดข้าวก็จะเป็นพื้นที่นาที่มีการไถพรวนและดินละเอียดนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งน้ำให้แห้งแบบนี้นะคะ และก็ยังมีความชุ่มของดินอยู่บ้างแบบนี้นะคะ สำหรับการหยอดข้าวนะคะ เขาจะเริ่มจากเอาข้าวเปลือกที่ผ่านการแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ เทลงเครื่องหยอดข้าวนะคะ จากนั้นก็ทำการกลิ้งเครื่องหยอดข้าวนะคะ แล้วก็เดินตามค่ะ โดยหยอดให้เป็นแถวนะคะ ในระหว่างที่กลิ้งเครื่องหยอดข้าวนั้นนะคะ จะต้องคอยเช็คนะคะว่าดินนะคะเข้าไปอุดรูของเครื่องหยอดข้าวหรือไม่นะคะ ถ้าดินติดอยู่ตรงรูหยอดข้าวนะคะ จะต้องเอาดินออกด้วยค่ะ หากไม่เอาดินออกเนี่ยข้าวก็จะไม่ร่วงลงมาตรงหลุมที่หยอดนะคะ การหยอดข้าวแบบนี้ก็จะช่วยทุ่นแรงของชาวนาด้วยค่ะ และเมื่อหยอดข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาก็ต้องมาดูแลในเรื่องของหญ้า เมื่อข้าวเริ่มโตแล้วก็ต้องปล่อยน้ำใส่นาต่อไปค่ะ